วิวาทัง ภยโต ทิสวา อวิวาทัญจะ เขมโต สมัคคาสขิลาโหถะ เอสาพุทธานุสาสนี การทะเลาะวิวาทกันเป็นเหตุแห่งภัย การไม่วิวาทกันเป็นความเกษมสำราญ
ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดนิโคธารามเมืองกบิลพัส ทรงปรารภการทะเลาะกันของพระประยูรญาติได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีฝูงนกกระจาบหลายพันตัวอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งมีนายพรานคนหนึ่งมีอาชีพจับนกกระจาบขายอยู่เป็นประจำวันหนึ่งนกกระจาบตัวหนึ่งได้มาบอกกับนกกระจาบจ่าฝูงว่านายพรานล่านกกำลังเตรียมตาข่ายเพื่อจะมาจับนกในฝูงนกกระจาบจ่าฝูงจึงได้เรียกประชุมกลุ่มนกกระจาบและได้แนะนำนกกระจาบในที่ประชุมท่านทั้งหลายถ้าพวกเราถูกตาข่ายนายพรานครอบให้ท่านทุกตัวสอดหัวเข้าในตาข่ายตาหนึ่งแล้วพากันบินไปที่ต้นไม้ที่มีหนามแล้วค่อยๆเอาหัวออกจากตาข่ายทิ้งตาข่ายไว้แล้วบินหนีไปนะหมู่นกกระจาบพากันรับคำต่อมาอีก2 วันฝูงนกกระจาบถูกตาข่ายนายพรานเข้าก็พากันทำเช่นนั้นทำให้นกทุกตัวสามารถหนีรอดไปได้ กว่านายพรานจะปลดตาข่ายออกจากหนามก็ค่ำมืดพอดี อยู่มาวันหนึ่งขณะที่นกกระจาบสูงนั้นกำลังหากินอาหารมีนกกระจาบตัวหนึ่งร่อนลงมาที่พื้นเพื่อกินอาหารแต่ได้เหยียบถูกหัวนกกระจาบอีกตัวหนึ่งเข้าจึงได้กล่าวขอโทษไปแต่นกกระจาบตัวที่ถูกเหยียบหัวกำลังรู้สึกโกรธจึงได้กล่าวขึ้นว่าข้าไม่ยกโทษให้ท่าน ท่านถือดีอย่างไรจึงมาเหยียบหัวข้า รู้หรือไม่ว่าข้าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในตอนที่ยกตาข่ายจึงทำให้นกทุกตัวได้รอดออกมาส่วนนกกระจาบอีกตัวก็กล่าวว่าเห็นจะมีแต่ท่านเท่านั้นกระมังที่ยกตาข่ายขึ้นได้ตัวอื่นคงไม่มีกำลังดอกนะนกกระจาบทั้งสองตัวต่างก็เหน็บแนมฝ่ายตรงข้ามโดยไม่มีท่าทียอมเลิกราต่อกันอีกทั้งทั้งสองฝ่ายต่างก็มีสมัครพรรคพวกคอยยุยงดังนั้นการทะเลาะเบาะแว้งจากนกกระจาบคู่เดียวก็ลามไปเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งฝูง ฝ่ายนกกระจาบจ่าฝูงเห็นพวกนกเอาแต่ทะเลาะกันก็เข้ามาห้ามปรามแต่ไม่มีนกกลุ่มใดเชื่อฟังยกเว้นนกกระจาบบางตัวที่ไม่ได้เข้าไปร่วมทะเลาะเบาะแว้งด้วยนกกระจาบจ่าฝูงก็ได้รำพึงขึ้นมาว่าขึ้นชื่อว่าการทะเลาะกันย่อมไม่มีความปลอดภัยความพินาศจะเกิดขึ้น จึงได้พาบริวารส่วนหนึ่งบินหนีไปอยู่ที่อื่น ฝ่ายนายพรานพอผ่านไป 2-3 วันก็มาดักตาข่ายอีก พอฝูงนกกระจาบติดตาข่ายนายพรานในครั้งนี้อีก ต่างทะเลาะกันและเกี่ยงกันจึงไม่สามารถมีแรงพอที่จะบินพาตาข่ายไปยังต้นไม้ที่มีหนามได้ จึงถูกนายพรานรวบไปเป็นอาหารและขายทั้งหมด นายพรานเห็นดังนั้นจึงกล่าวเป็นคาถาว่า
นกกระจาบทั้งหลายร่าเริงบันเทิงใจพาเอาข่ายไปได้ เมื่อใดพวกมันทะเลาะกัน เมื่อนั้นพวกมันจักตกอยู่ในเงื้อมมือของเรา
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทะเลาะกันนำมาซึ่งความพินาศดังคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกาย จริยาปิฎกว่า วิวาทังภยโตทิสวา อวิวาทันจะเขมโต สมัคคาสขิลาโหถะ เอสาพุทธานุสาสนี การทะเลาะวิวาทกันเป็นเหตุแห่งภัย การไม่วิวาทกันเป็นความเกษมสำราญ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ